สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ Love Earth Not a Collection It's our mission.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสุภาษิตชีวิตงามนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมครับก๊อปปี้จิรัฐวัฒน์ศิริบุตรและแน่นอนครับกับเรื่องราวดีๆที่จะนำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมกับอาจารย์เสรีวงศ์มนทาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะเอามา
ครับผมมา
คำคมใดสุภาษิตใด
<laughs> เริ่มกันที่บอกว่าคนเราต่างก็มีความพยายามครับแต่ความพยายามของคนเรานั้นมันไม่ได้มีเท่ากัน
ถูกต้อง
ครับ
คือคนเราเนี่ยนะ
ครับ
หนึ่ง วิริยะอุตสาหะก็ไม่เท่ากัน
วิริยะอ๋อใช่ครับ
บางคนล้มเหลวปั๊บหยุดเลย
โอ้ไม่เอาแล้วคือท้อแล้วอะ
บางคนนั้นอาจจะลองอีกสักครั้ง
อืม ลุกขึ้นมาสู้
แต่บางคนอาจจะลองถึง 2-3 ครั้ง
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นขอแนะนำค่ะ
อืม
จะพยายามอะไรยังไงก็ตามจงมองโลกแห่งความเป็นจริง
ครับ
ก็คือตัวเราและสภาพแวดล้อม
อืม
นะครับ
ครับ
เราอยากเป็นอะไรเนี่ยมันใช่ตัวเราไหม
อืม
นะครับ เรื่องของภูมิหลังทางครอบครัว
อืม
เราเป็นลูกเต้าเหล่าใคร
ครับ
ความสามารถ ความรู้และทักษะ เงินทุน
อืม
ทั้งหมดเหล่านี้คือตัวเรา
อืม
แต่ในขณะเดียวกันเราอยู่ในบริบทไหน
ครับ อืม
บางประเทศ โนฮาว
ครับ
สำคัญที่สุด
อืม
แต่บางประเทศโนฮาวเป็นรองโนฮู
อา
เก่งแต่ไม่รู้จักใครมันก็ไปไม่ได้
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าเราอยู่ในบริบทประเทศโนฮาวหรือโนฮู
No Who ครับ
นะถ้าหากว่าเราพิจารณาแล้ว โอกาสมันไม่ใช่
อืม
แม้ว่าเราอยากแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าเราทำไปมันจะเสียเวลาเสียพลังงานไปเปล่าๆเราก็ต้องหันเห
อืม ครับ
เปลี่ยนความพยายามไปในทางอื่น
อืม
นะครับ
อืม
แต่ถ้าเรามองเห็นแล้วว่าโอกาส มันจะเป็นไปได้
ครับ
มีโอกาสที่จะเป็นไปได้
อืม
เราก็จะต้องพยายามต่อไปนะ
อืม
อย่าเป็นคนที่ท้อถอยกับความล้มเหลวที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้เพราะคนเรานั้นเนี่ย
พยายาม อืม
ไม่มีใครหรอกที่จะทำอะไรแล้วสำเร็จในครั้งแรกทุกเรื่องไป มันมีทั้งเรื่องที่เราสำเร็จครั้งเดียว
อืม
มันมีเรื่องที่เราสำเร็จ2ครั้งเรามีเรื่องที่เราสำเร็จต้องลองถึง3ครั้งก็มี
อืม อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องเข้าใจนะคะ
ครับ
อย่าไปคิดว่าเมื่อเรานั้นเนี่ยมีความตั้งใจและมีความพยายามแล้ว
นั่นน่ะสิพยายามแล้วอืม
เราจะต้องสำเร็จเสมอไปนะ
นะครับนะฮะ
แล้วก็อย่าไปท้อถอยกับเรื่องการที่เราอาจจะล้มเหลวสักครั้งสองครั้ง คือมันมีคำอยู่สองคำที่เราต้องดูนะครับภาษาฝรั่ง
ครับ
possibility กับ probability possibility คือเป็นไปได้ไหม
อืม อืม
กับ probability โอกาสจะเป็นไปได้มีมากน้อยแค่ไหนต้องดูทั้งสองอย่าง
อ
คือบางเรื่องเนี่ยื
ม
ก๊อปปี้มัน impossible แปลว่าให้ทำให้ตายยังไง
อืมทำไม่ได้ พยายามให้ตายเถอะ
มันก็ไม่ได้มัน impossible
อ๋อครับ
แต่เรื่องที่มัน possible เรื่องที่มันเป็นไปได้
อืม
แต่โอกาสที่มันจะเป็นกับเราเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนอันนั้นคือ
มีมากแค่ไหน
probability
อืม
ความน่าจะเป็น
โอกาสนะ อื
นะอันหนึ่งคือเป็นไปได้หรือเป็นไม่ได้
ม ครับ
อีกอันหนึ่งความน่าจะเป็นสูงหรือต่ำแค่ไหนอย่างไรอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าสิ่งที่เรากำลังพยายามอยู่นั้นมันเป็นไปได้ไหมอย่าไปพยายามในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้
อืมนะฮะ เพราะฉะนั้น
impossible
อืมนะครับ
แต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่เรากำลังพยายามอยู่มันเป็นไปได้ก็จริงแต่มันจะเป็นไปได้สำหรับคนอื่นหรือสำหรับเราล่ะนะ
อ๋อ
เราเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์เขาเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์
ครับอย่างนี้นี่เองนะฮะเอาล่ะเพราะฉะนั้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะความพยายามมันไม่ได้ลงโทษใครเนาะ
ค่ะ
นะฮะมันมีแต่เรื่องดีๆนั่นเองนะครับมาอีกหนึ่งคำคมแหมผมว่าอันนี้เข้ากับยุคสมัยในทุกๆยุคสมัยด้วยนะครับไม่มีเงินไม่มีใครอยากรู้จักไม่มีผลประโยชน์ไม่มีใครอยากคบหาครับ
อันนี้ฝรั่งเขาเรียกว่า
ครับ
instrumental relationship ความสัมพันธ์ที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือ
ความสัมพันธ์ที่ถูกใช้เป็นเครื่องมืออา
ก็แปลว่าไม่ได้รักกันจริงไม่ได้ชอบกันจริงไม่ได้ถูกอกถูกใจกันจริง
ครับ ครับ
แต่ที่เลือกคบกับคนนี้เพราะว่าถ้าคบแล้วจะสามารถทำไอ้นู่นได้ทำไอ้นี่ได้
ครับ
สามารถจะใช้คนนี้ให้เป็นสะพานไปตรงนั้นสามารถจะขอความร่วมมือจากคนนี้เพื่อทำให้สิ่งเหล่านั้นอันนี้ฝรั่งเขาเรียก instrumental
อืม
relationship ซึ่งอันนี้น่าเป็นห่วงตรงไหนรู้ไหม
เป็นไงครับ
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราคิดว่าเขาเป็นเครื่องมือให้เราไม่ได้แล้ว เราก็จะเลิกคบกับเขา
อืม อืมใช้คำว่าเครื่องมือด้วยนะ
สมมติว่าก๊อปปี้มาคบกับพี่เพื่อหวังว่าก๊อปปี้จะได้ทำงานกอไก่
ครับ อืม
เสร็จแล้วหลังจากคบกันไปสักพักหนึ่งพี่ก็มาบอกกับก๊อปปี้ว่าก๊อปปี้ พี่พยายามแล้วนะแต่คิดว่าน่าจะช่วยไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีทางโอกาสจะเป็นไปได้
อืม ครับ
ก๊อปปี้หายหัวไปเลยครับ
อืมลาแล้วครับสวัสดีครับ
หายหัวไปเลย
ครับ
เพราะว่าตอนที่มาคบกันไม่ได้หวังเราถูกใจกันรสนิยมเดียวกัน
อืม ครับ
มีทัศนะไปด้วยกันกินข้าวด้วยกันสนุกไปเที่ยวด้วยกันสนุกดูหนังฟังเพลงร้องคาราโอเกะด้วยกัน
อืม ครับ
นะถ้าเราเป็นอย่างนั้น
อืม
เราจะไม่ได้เอาผลประโยชน์เป็นที่ตั้งเราก็มีโอกาสจะคบหากันไปเรื่อยแต่ถ้าเกิดก๊อปปี้มาเราต้องมาคบกับอาจารย์เสรีเพราะว่าอาจารย์เสรีจะเป็นสะพานไปตรงนั้นตรงนี้ได้
ครับ อืม
ให้เวลาแกสัก3 เดือน6 เดือนซิว่าแกจะทำให้เราได้ไหม
อืม
แต่พอทำไปแล้วพี่บอกว่าก๊อปปี้ไม่มีทางเลยมันเป็นไปไม่ได้เพราะอย่างนั้นอย่างนี้
ครับ
ก๊อปปี้หายหัวเลยค่ะ
อืมไปเลย
เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะคะคนที่คบกันแบบ instrumental เนี่ยมันไม่มีความจริงใจ
อืม ครับ
นะ
เออนี่นะครับ
ความไม่จริงใจเนี่ยมันทำให้เรา
ในหลายๆเรื่องนะ
จะไม่สามารถเป็นเพื่อนกันต่อไปคบหาสมาคมกันต่อไปถ้าเมื่อไหร่เรารู้ว่าเราไม่สามารถจะได้ผลประโยชน์จากการคบแล้ว
อืมแต่ผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยการที่เราจะ มีคนในสังคมหรือว่ามีเพื่อนมีฝูงอะไรอย่างเงี้ยนะผมว่าทุกอย่างมันต้องเป็นแบบใจๆนะ
ใช่
ผมใช้คำว่าใจๆกับทุกๆคนเลยนะไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายจะเพศไหนก็ตามว่าแบบใช้ใจๆผมว่า
เขาถึงบอกไงว่าคนเราเนี่ยนะ
จบเลยนะ ครับ
ไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนเยอะ
อืม
แต่ขอให้มีเพื่อนที่จริงใจ
ครับ
และเป็นเพื่อนที่รักใคร่ชอบพอกันจริง
อืม
ด้วยรสนิยมด้วยทัศนคติด้วยความคิดเห็นด้วยค่านิยม
ครับ อือฮึ
ร่วมกันที่สามารถทำอะไรด้วยกันแล้วมีความสุขทำอะไรด้วยกันแล้วมีความสนุก
อืม
ใช่ไหม
มันก็จะได้ยาวๆนะ
มิตรภาพเพิ่มความสุขเป็น2 เท่าแบ่งความเศร้าเหลือครึ่งเดียวจำไว้นะคะ คือเวลาถ้าเราอยู่กับคนที่เราชอบพอ
มิตรภาพเพิ่มความสุขเป็น2 เท่าแบ่งความเศร้าเหลือครึ่งเดียว
กินข้าวก็อร่อยขึ้นดูหนังก็สนุกขึ้นไปเที่ยวก็สนุกขึ้น และยามที่มีทุกข์นั้นเมื่อเราคุยกันปลอบใจกันปรึกษาหารือช่วยเหลือกัน
ครับ
ความเศร้ามันก็ถูกแบ่งปันเพราะฉะนั้นมิตรภาพเพิ่มความสุขเป็น2
อืม
เท่าแบ่งความเศร้าเหลือครึ่งเดียว
ใช่แล้วนะครับและมิตรภาพก็ไม่ใช่แค่ชื่อถนนนะครับคุณผู้ชมครับ เอาล่ะนะฮะมาต่อกันนะครับผมกำลังเข้าเรื่องมิตรภาพพอดีครับผมครับผมนะฮะ
ว่ามา
มิตรภาพความรักความผูกพันและความจริงใจถ้าคุณได้จากใครรักษาไว้ดีๆนะเพราะบางคนหาทั้งชีวิตไม่เจอ
จริง คือคนที่เราคบอยู่เนี่ยอาจจะมีเป็นร้อยเนี่ยนะ แต่พอเราพิจารณาดูเรื่องของการที่ทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ยนะคะ บางทีเราก็มองออกว่าเฮ้ยความจริงใจมันไม่มีนะ
ครับ
มันเป็นเรื่องผลประโยชน์ชัดๆเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองดูซิว่าที่เราคบอยู่เป็นร้อยเนี่ย
อืม ครับ
มีสักกี่คนที่คบเราด้วยความจริงใจโดยที่ไม่ได้เอาผลประโยชน์เป็นที่ตั้ง
อืม ครับ
แต่เอาความถูกอกถูกใจความชอบพอเป็นที่ตั้งครับ
เอาล่ะนะครับคุณผู้ชมครับเราพักนะฮะเรื่องราวดีๆกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมานะครับสักครู่เดียว
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก การเป็น master ไม่ว่าเส้นทางจะอันตรายแค่ไหน ยังไงก็เป็นไปได้ Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Roads ลุยท้าโลก
โบกี้รักโลกค่ะ
รักโลกด้วยคนค่ะ
รักโลกเต็มอกเลยค่ะ
ถ้าเราไม่รักแล้วใครจะรักล่ะคะ
รักมานานแล้ว
และยังรักไม่เปลี่ยน
เพราะวาโก้ทุกตัวเราผลิตด้วยความรักโลก วาโก้ Love Earth บรารักโลก
Not a collection, it's our mission.
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life
ใหม่ที่สุดของโยเกิร์ต Richesse ผสมบุกไข่มุกเต็มเม็ด อร่อยฟิน เต็มคำ หอมกลิ่นน้ำผึ้งไม่เติมน้ำตาลทราย ประโยชน์เต็มๆ พร้อมบุกไข่มุก2กลิ่น เลือก Richesse สิครับ
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ Love Earth Not a collection It's our mission.
กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่า มิตรภาพถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะฮะถ้าเกิดว่าเราเอาผลประโยชน์นำหน้าเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรจะดีขึ้นนะพี่นะ
เพราะในเมื่อหมดผลประโยชน์ก็จะจากกันไป แต่ถ้าเกิดเรารักกันชอบกันเป็นเพื่อนกัน ด้วยรสนิยมนะฮะด้วยความผูกพัน มันไม่ได้คิดถึงผลประโยชน์เป็นที่ตั้ง
ใช่
มันเป็นเรื่องความสนุกสนานความห่วงใย
อืม
คืออยากไปเที่ยวก็อยากมีคนนี้ไปด้วยถ้ากินข้าวถ้าเกิดมีคนนี้ไปด้วยก็จะกินข้าวอร่อยขึ้นไปดูหนังถ้าคนนี้ไปด้วยก็จะสนุกขึ้น
ครับ อืม ครับ
นะ คือมันมีความอยากอยู่ใกล้กันอยากทำอะไรร่วมกัน
อืม
ถ้าเป็นแบบนั้นนี่มันไม่ใช่เป็นผลประโยชน์ไง
ครับแล้วมัน
แต่ถ้าเกิดเป็นผลประโยชน์คือฉันคบกับเธอเพราะเธอจะทำอย่างนั้นให้ฉันฉันคบกับเธอเพราะฉันจะได้อันนี้จากเธอแต่บัดนี้สิ่งที่เธอจะทำให้ฉันเธอทำไม่ได้
อา อืม
สิ่งนี้ที่ฉันเคยหวังว่าจะได้จากเธอมันไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดฉันหายหัวไปเธอไม่ต้องมาว่าฉันนะเพราะฉันไม่ได้คบเธอด้วยความรักความผูกพัน
ครับ อา
ฉันคบกับเธอเพราะฉันมีผลประโยชน์อะไรบางอย่างที่ต้องการจากเธอแต่บัดนี้เธอไม่เป็นประโยชน์กับฉันแล้ว
ครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นเราใช้ความจริงใจซึ่งกันและกันแล้วเชื่อว่าการช่วยเหลือมันก็จะมานั่นเองแหละนะครับนะฮะอะมาต่อกันนะครับนะฮะเป็น เรื่องของคำว่าข้อคิดในวันนี้นะฮะเป็นคำว่าคิดนะฮะพี่อีทนะครับนะฮะคุณผู้ชมครับก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับอันแรกเขาบอกว่าคิดมากจะเครียด
<laughs> อ่ะจริง คือบางคนเนี่ย
สารพัดเรื่องจะคิดเลยนะพี่อีท
สารพัดจะคิดแล้วก็คิดในเชิงลบด้วยนะ
อาเรื่องนี้สำคัญนะครับ
คิดในเชิงลบก็เครียดนะครับ
อืม ครับ
โดยเฉพาะยิ่งฝรั่งเขาบอกว่า don't take things personal ก็แปล ว่า
Don't take
มีปัญหาอะไรก็ตามอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องของเราเท่านั้นสมมตินะ
ครับ อ๋อ
มีการจะเดินทัศนะไปเที่ยวกัน
ครับ
เสร็จแล้วก็ปี้มาสาย15นาที
อา
คนจัดเขาตรงเวลาเขาออกไปแล้ว
อา
ถ้าก๊อปปี้เป็นคนที่ไม่คิดมากก๊อปปี้ก็ต้องว่าเราผิดเองที่เรามาสาย
แค่หนึ่งเดียวเองเราก็ไปตาม
แต่ถ้าเกิดก๊อปปี้จะบอกว่า เขาคงไม่อยากฉันไปหรอก แหมพอฉันไม่มาทันเวลารีบออกไปเลยคงดีใจสินะที่ฉันมาไม่ทัน
อ๋อ โอเคเห็นภาพ
เนี่ยเขาเรียก take thing personal ใช่ไหม
เลย อา
ก๊อปปี้ไปได้ยินคนนินทาโอ้ยนินทาฉันจังเลยทำไมยุ่งกับชีวิตฉัน
อา ครับ
แต่ถ้าเกิดก๊อปปี้ดีที อีเนี่ยมันมีนิสัยนินทา
อืม
ที่มันนินทาอยู่นี่ไม่ใช่กูคนเดียว ถ้ามันมีโอกาสมันนินทาทุกคนแหละ ก๊อปปี้ก็หายเครียดเพราะเป็นนิสัยของมันไง
อา อ๋อ
แต่ถ้าเกิดก๊อปปี้บอกมันคงไม่ชอบฉันมันนินทาฉันอยู่เรื่อยเลย
อา อื้อฮือพูดถึงทุกวันเลยเนี่ยอย่างงี้นะ
แล้วคนที่ก็ได้ยินบอก นึกว่าเธอคนเดียวเหรอเขานินทาทุกคนเธอไม่ต้องตกใจเลยกับคนคนนี้ถ้านินทาใคร
เออ อ๋อ โอเคอาเราก็
ฝรั่งก็ต้องสอนน่ะ don't take things personal นะครับ
อา
หรืออีกประเภทหนึ่งถ้าไม่ take things personal
ครับ
คือประเภทวิตกจริต
อาวิตกจริตนี่คิดอะไรโอ้โฮอะไรก็ไม่รู้
อีนี่ก็เครียดเหมือนกัน อะไรยังไม่เกิดขึ้นเลยแต่มองไปข้างหน้ามองเป็นเชิงลบหมด
ครับ อืม
ไอ้นั่นคงไม่สำเร็จไอ้นี่คงจะไม่ได้ไอ้นั่นเขาคงไม่ยอมไอ้นี่คงไม่เป็นไปตามที่อยากจะให้เป็นแล้วมันเครียดไหมล่ะ
อันเออ เครียดเดี๋ยวฝนตกรถจะติดมากแน่เลยแล้วจะมีรถชนไหมแล้วจะอย่างงั้นอย่างงี้อะไรอย่างงี้นะ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยคนเรานะถ้าเกิดเป็น
โอ๊ยไปตายเลยอย่างงี้นะ
อาการวิตกจริตนั้นเครียดได้เหมือนกันนะ
อานะครับนะครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราอยากจะทำอะไรเราก็ต้องเผื่อใจไว้
อืม
you win some you lose some คนเราบางทีเราก็แพ้บางทีเราก็ชนะ
อืม ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำมันจะสำเร็จได้ทุกอย่างเสมอไหร่ล่ะ
ใช่ครับถูกต้อง
เพราะฉะนั้นอย่าไปเครียดพยายามให้เต็มที่ เตรียมตัวให้พร้อม
อืม
ผลมันออกมาอย่างไรก็ต้องยอมรับสภาพมันเป็นเช่นนั้นเราก็จะไม่เครียด
ใช่แล้วนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเราถัดไปก็คือเราคิดน้อยจะโง่
จริงๆคือบางคนเนี่ยนะ
ครับ
ที่เขาบอกว่าจงคิดก่อนพูดจงคิดก่อนทำบางคนพูดโพล่งโพล่ง
อาครับ อืม
โดยไม่คิด
ครับ
คนเขาก็จะบอกว่าโง่
อืม
บางคนทำอะไรโดยไม่คิด
ครับ
คนเขาจะบอกว่าโง่
อืม
การพูดการทำจึงมีคำประกอบที่ว่าสติปัญญา
อ๋อ
ปัญญาคือการใช้ความรู้ที่เราร่ำเรียน
ครับ
มาใช้ในการดำเนินชีวิตและในการทำงาน
อืม
ขณะเดียวกันสติคือการเตือนใจให้เรารู้ตัวอยู่ตลอดเวลาว่าเรากำลังทำอะไร
ครับ อืม
สิ่งนี้ควรทำไหมสิ่งนี้ไม่ควรทำถ้าคนเรามีทั้งสติและมีทั้งปัญญาก็แปลว่ารู้จักใช้ความรู้และทักษะที่ฝึกฝนร่ำเรียนมาเป็นประโยชน์ในการทำงานและในการดำเนินชีวิตแต่ในการจะทำอะไรแต่ละครั้งนั้นเอาสติมาเป็นการบอกกับตัวเองเสมอว่า
ครับ อืม อืม
กำลังทำอะไรอยู่เพื่ออะไร
ครับ
ถ้าเราทำแบบนี้เราจะไม่โง่ แต่ถ้าเราไม่คิดเวลาพูดก็พูดโพล่งโพล่ง
อานะครับ โพร่งๆออกไป
เวลาทำก็ทำออกไปเลย
อืม
โดยที่ไม่คำนึงถึงว่าการพูดนั้น เหมือนดังสาดน้ำสาดออกไปแล้วเอากลับคืนมาไม่ได้
การพูดเหมือนดังสาดน้ำ อา
หรือบางคนที่เขาพูดว่า
อ๋อ
คำพูดก่อนพูด เราเป็นนายมัน
อืม
แต่เมื่อเราพูดไปแล้วมันจะเป็นนายเรา
อืม
เพราะคำพูดจะผูกมัดเรา ให้เราต้องทำตามที่เราพูดเอาไว้
ครับ
ดังนั้นสิ่งใดที่ทำไม่ได้ อย่าพูด
อืม
อย่าสัญญา
อืม
สิ่งใดที่ไม่ควรทำ
ครับ
ก็อย่าทำโดยไร้สติ เพราะว่าจริงๆในนี้เขาบอกว่าทำให้โง่นะแต่พี่เติมให้
อา
ว่าคนเราเวลาที่คิดน้อยแล้วทำอะไรออกมาที่ไม่ดีนั้นมันมีสองอย่างนะคะ
ครับ อืม คืออะไรครับ
โง่และชั่ว
โอ้โฮ
บางคนนั้นไม่รู้จึงทำเรียกว่าโง่
อาไม่รู้ทำอาใช่
แต่บางคนรู้อยู่ว่ามันไม่ควรจะทำแต่กูจะทำ
รู้ อา
อันนี้เรียกว่าชั่ว
รั้น อืม
ก็มีอาจารย์ที่มหาลัยที่ภาคอีสานคนหนึ่งเขาเล่าพี่ฟัง
ครับ
เขาบอกว่าเด็กปีสอง ผู้หญิงผู้ชาย
อา
ย้ายไปอยู่หอเดียวกัน
โอ้โฮ
ไปอยู่ด้วยกัน
อา
อาจารย์เขารู้เขาเลยบอกว่าหนูยังขอเงินพ่อแม่อยู่
ครับ
นะแล้วหนูก็ยังเป็นนักศึกษาหนูไม่ควรจะทำอย่างนี้นะมันไม่ถูกไม่ต้อง
อืม อือฮึ ครับ
แกเล่าพี่ฟังว่าเด็กตอบว่าไงรู้ไหม
ตอบว่าไงครับ
หนูรู้ค่ะแต่หนูอยากอยู่ด้วยกัน
เออ
เห็นไหมล่ะ
อา
อันนี้เรียกว่าชั่ว แต่อันนี้ทำไม่ได้หรอคะหนูไม่รู้ค่ะอันนี้โง่
อา อา
ใช่ไหมคะมีอีกมหาลัยหนึ่งมหาลัยเอกชน
ครับ
เด็กแอบไปมีอะไรกันบนชั้นสูงๆในยามเย็น
อาคือตึกข้างบน อา
นะคะ ทีนี้ก็มีครูซึ่งเป็นครูเวร
ครับ
นะครูเวรคือครูที่ต้องตรวจตาตึก
อาเดินตรวจห้องเรียนก่อน
ก่อนที่จะปิดตึกจะอะไรต่างๆก็ขึ้นไปบนชั้นบน
ปิดตึกครับ อืม
ก็ไปเจอเด็กกำลังทำอะไรกันอยู่
ครับ
แทนที่จะรู้สึกผิดรู้สึกอาย
อืม
เด็กพูดว่าไงรู้ไหม
ว่าไงครับ
ผมอุตส่าห์ขึ้นมาอยู่ชั้นสูงขนาดนี้อาจารย์ยังตามมาดูอีก
อาจารย์นี่ขึ้นมาอีก <chuckles>
อาจารย์เขาไม่ได้ตามไปดูเขาตามไปตรวจตาตึกก่อนปิด
มันกระเทือนไปถึงชั้นล่างเหรอครับอาจารย์ <laughs>
<laughs> แต่เด็กเนี่ยคือรู้นะว่าสิ่งนี้ไม่ควรทำ
รู้
แต่เธอจะทำไง งั้นพี่ต้องบอกว่าคนคิดน้อยเนี่ยนอกเหนือจากจะโง่แล้ว
เออ ครับ
บางทีไม่ได้โง่
อืม
แต่ชั่ว
ชั่วครับ
คือคนไม่รู้แล้วทำคือโง่แต่คนรู้แล้วก็ยังทำจึงเรียกว่าชั่ว
ชั่ว
นะคะ
นะครับนะฮะ
คนบิดเบือนข้อมูลเนี่ยชั่วไหม
อีก ชั่วสิก็มันเอาไปบิดเบือนข้อมูลความจริงเขาทำไมล่ะอย่างงี้
คนปล่อย fake news ชั่วไหม
Fake News โอ้ใช่ครับ
คนเอาเรื่องเท็จมากล่าวหาคนชั่วไหม
เรื่องเท็จมากล่าวหาไม่ได้สิครับชั่วเลยแหละ
นี่แหละคนเหล่านี้คือคนคิดน้อย
อ๋อนะฮะไม่ใช่โง่นะ
คือคนคิดน้อยไม่ได้โง่ค่ะแต่ชั่วค่ะ
นะฮะเอาล่ะครับคุณผู้ชมครับน่าจะพอเห็นภาพเห็นคำคมกันไปนะครับเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งก่อนช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายครับ
การเป็น master ไม่ว่าเส้นทางจะอันตรายแค่ไหน ยังไงก็เป็นไปได้ Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Roads ลุยท้าโลก
โบกี้รักโลกค่ะ
รักโลกด้วยคนค่ะ
รักโลก เต็มอกเลยค่ะ
ถ้าเราไม่รักแล้วใครจะรักล่ะคะ
รักมานานแล้ว
และยังรักไม่เปลี่ยน
เพราะวาโก้ทุกตัว เราผลิตด้วยความรักโลก วาโก้ Love Earth บรารักโลก
Not a collection, it's our mission.
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life
ใหม่ที่สุดของโยเกิร์ต Richesse ผสมบุกไข่มุกเต็มเม็ด อร่อยฟิน เต็มคำ หอมกลิ่นน้ำผึ้งไม่เติมน้ำตาลทราย ประโยชน์เต็มๆ พร้อมบุกไข่มุกสองกลิ่น เลือก Richesse สิครับ
สะท้อน inner คุณกับหมุดหมายที่แตกต่าง The New Mu X รุ่นพิเศษ Phantom Collection
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก ทะยานต่อให้โลกตาม New Isuzu D-Max Magic Eyes
สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ Love Earth Not a collection It's our mission.
นะฮะกลับมาช่วงสุดท้ายนะครับเมื่อกี้คิดมากจะเครียดคิดน้อยจะโง่และจะชั่วนะ <laughs>
ก็เอาเป็นว่า เรื่องของการคิดเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ
ครับ
นะคะ มนุษย์เราเนี่ย มีความสามารถทางสมองเหนือกว่าสัตว์อื่นใด
โอ้ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นในเมื่อเราถูกเรียกว่าสัตว์ประเสริฐ
อืม
ที่พระเจ้า ประทานสมองมาให้ เพื่อเอามาใช้ในการคิด ดังนั้นการดำเนินชีวิตก็ขอให้ใช้สมอง คิดกันบ้าง อย่าให้คนมาด่าเราว่าลืมหยิบสมองมาจากท้องแม่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นหรือบางคนเขาด่าว่านี่อย่านอนตะแคงนะเดี๋ยวขี้เลื่อยในหูมันจะไหลออกมานะครับหรือบางคนบอกว่าอย่าไปนอนใกล้ไฟนะเดี๋ยวขี้เลื่อยในสมองเนี่ยมันจะไม่เป็นจุนเพราะมันไม่เหลือเนื้อเยื่อเอาแล้ว
โอ้โฮนะเอาล่ะนี่เป็นข้อคิดวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็เวลาหมดลงแล้วนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับกับผมก๊อปปี้จิรัฐวัฒน์และอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาสัปดาห์นี้เราลากันไปก่อนสวัสดีครับ